เทนฮากผิดหวังแมนยูแพ้ลิเวอร์พูลยับ สับแหลกลูกทีมไม่มีความเป็นมืออาชีพ โดยทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปพ่ายทีมลิเวอร์พูลคู่ปรับตลอดกาลแบบหมดรูป 7-0 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแดงเดือดเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมา โดยจากผลงานที่เกิดขึ้นทำให้เป็นสถิติการพ่ายแพ้ที่ขาดลอยที่สุดของทีมปีศาจแดงนับตั้งแต่แพ้วูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ 0-7 ในปี 1931 หรือเมื่อ 92 ปีที่แล้ว โดยหลังการแข่งขันเอริก เทนฮากล่ายาวถึงผลงานของทีมในเกมที่ผ่านมาว่า ผมไม่มีคำอธิบาย ในครึ่งแรกเราค่อนข้างควบคุมเกมได้ ครึ่งหลังในตอนเริ่มต้นเราเสีย 2 ประตูและไม่มีความเป็นทีมอีกต่อไป ผมไม่รู้มันแย่มาก ผมแสดงความคิดเห็นของผมกับนักเตะว่ามันไม่มีความเป็นมืออาชีพ คุณต้องทำงานร่วมกันเป็นทีมเสมอ แต่เราไม่ได้ทำอย่างนั้น ไม่มีระเบียบวินัย คุณท้อถอยได้ แต่คุณต้องร่วมมือกันและทำหน้าที่ของคุณ เราตัดสินใจผิดพลาด มันไม่เป็นมืออาชีพสำหรับผม ผมผิดหวังและโกรธจริงๆ เราทำให้แฟนๆผิดหวังในฐานะทีม คุณจะยอมไม่ได้ คุณต้องร่วมมือกัน และสนับสนุนซึ่งกันและกัน รวมถึงต่อสู้เพื่อกันและกัน คุณต้องตั้งรับ เราไม่ได้ทำอย่างนั้น และสำหรับผมมันไม่มีความเป็นมืออาชีพจริงๆ เราก้าวหน้าไปอย่างมาก แต่คุณจะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณรักษามาตรฐานไม่ได้ สิ่งที่ผมพูดในห้องแต่งตัวคือสิ่งที่ผมรับไม่ได้ แต่มันก็เป็นเพียงแค่เกมเดียว เราจะกลับมาทีมนี้แข็งแกร่งพอ เราจะรีเซ็ตและกลับมาอีกครั้ง เอริก เทนฮากกล่าว